สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านนะวันนี้อยู่ผมใหม่จีจีนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่เกม Minecraft Pixelmon กันอีกแล้วครับทุกคนหลังจาก อี พี ก่อนครับที่เราได้จับโปเกมอน starter ธาตุไฟสองตัวที่เราตามหามาเนิ่นนานทุกคนไปแล้วนะตอนนี้เราไข่แค่ตัวเดียวทุกคนแค่ตัวเดียวเราจะเริ่มไล่จับที่เหลือได้แล้วครับตอนนี้ความหวังที่เราจะจับ gen สองของทั้ง gen นะมันอีกไม่ไกลเลยทุกคนถ้าไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาตามหามันให้เจอและจะตามจับโปเกมอนเพิ่มอีกมากมายครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคนไป let's go โอเคทุกคนเรามาเริ่มกันเลยวันนี้สิ่งที่เราต้องได้นะครับหนึ่งก็คือร่างของบังกิลาสไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็ตามเอาให้ครบสามตัวครับทุกคนและอีกอย่างก็คือเอ่อโปเกมอนไฟตัวสุดท้ายที่เราต้องการนะครับถ้าเราหาเจอ mission ของเราวันนี้ complete แน่นอนทุกคนผมไม่รู้ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะพอเปิดมาตอนคืนนี้ก็รู้สึกเลยว่ายังไงก็น่าจะได้พวกบังกิลาสก่อนนะซึ่ง อี พี ก่อนนะทุกคนถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปมันค่อนข้างตัดดีกว่าตัวผมปกติตัดเพราะว่าผมมีรุ่นน้องมาช่วยตัดให้นะครับทุกคนเราก็ต้องให้เครดิตน้องแกกันหน่อยนะ ทุกคนก็ช่วยกันดูช่วยกัน support น้องแกนี่ผมให้เครดิตเอาไว้ใต้คลิปนะทุกคนฝากไปติดตามน้องแกด้วยนะครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นกนั่นอะต้องการนะมันอยู่ไหนอะนกพลังจิตอะตรงนี้ทุกคนนกพลังจิตนี่เป็นหนึ่งตัวที่ต้องจับนะอ๋อบินอยู่กลางน้ำ อาจจะ let's go ขอเป็นตัวแรกของวันเลยแล้วกันเป่าสวิปติง ติง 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 โอ้ วาบหนีไปแล้วนกอะไรครับนี่มันว่าไปไหนของมันอะไม่เห็นเลยเฮ้ยเสียดายไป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 ต้องไปหาเป้าหมายของเราละถ้าเจอร่างสองมาเลยสักสามตัวจะเอ้ยร่างหนึ่งหนึ่งตัวร่างสองสองตัวสบายเลยไม่ถ้าเกิดร่างหนึ่งสองสามเกิดมาเลยนะโหดีใหญ่เลยเดี๋ยวนี่ไงร่างสองมาละบังกิรัตโตร่างโอ้โหแต่ว่าเวลน้อยอยู่นะมาเวลสามสิบเองทุกคนบังกิรัตโตตัวเนี้ยอ่าให้เลือดเหลือหนึ่งพอเลือดเหลือหนึ่งเราจะจับสบายทุกคนถ้าตอนคืนอ่ะถ้าเอาชัวร์เลยนะ Dark Ball ชัวร์แน่นอนน่าจะได้แล้วทุกคนโอเคได้บังกิรัตโตมาแล้วเออโอ้บรากอนว่ะบรากอนบรากอนอยากได้นี่อยากได้ส่วนตัวเอาพวกโปเกมอนหายากเราสมควรจับเอาไว้ก่อนทุกคนมันเป็นหลักการ ได้ละเฮ้ยเอ้ยบังกิรัตร่างแรกแต่แล้วกันแล้วนี่ไงบังกิรัตร่างแรกมันชื่ออะไรนะร่างแรกเนี่ย โยกิรัสอ่ามาโยกิรัสเปาสวิตขาดแค่ร่างสามร่างเดียวแล้วเกิดได้นะร่างสามแม่ก็ขอร่างสองที่เวลใกล้ๆห้าสิบแล้วอะจะได้ทำง่ายๆหน่อยแล้วบอลนี่น่าจะเป็นบอลที่โอกาสจับง่ายที่สุดเท่าที่เห็นมาแล้วเพราะว่าเลเวลโปเกมอนเราค่อนข้างสูงถ้าไม่เจอเทพก็สบายถ้าเจอเทพ Dark Ball กับ Ultra Ball ก็ดีกว่านี่ไงเลเวลบอลมาอีกหนึ่งเฮ้ยแต่ตรงนี้นกเกิดเยอะแล้วนะ Quick Ball อย่างเดียวทุกคน ตอนนี้โอกาสโอกาสได้มีแค่ Quick Ball ละเพราะว่าถ้าไม่นี่มันก็ warp หนีโอกาสจับ turn แรกของ Quick Ball เวลยี่สิบสี่มา ขอแค่สองตัวหนึ่งตัวมาแล้วเดี๋ยวนี้เขาบอกมีมีแน่เฮ้ยเจอละ อ่านกตัวที่สองวันนี้บอกแล้วว่าเราจะมาจับแหลกทุกคนตอนนี้สองตัวครบนะแต่ต้องไปหาบังกิราโต้ก่อนไปเร็วไปกลับไปที่จุดตั้งแคมป์ของเรากันไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่แคมป์เรานี่แต่ถามว่ามันมีของดีไหมมันก็ต้องมีมั่งแหละ อ่าเอาตัวบอลไง เอ้ยขนมปังขนมปังเอาเอาเอาตรงนี้อาหารเหลือน้อย อ่าอันนี้เอา เจอแล้วก็เก็บเก็บมาเถอะ ไปต่อจ้ะ แต่มันไม่มีอะไรเกิดเลยอะทำไมอะเฮ้ยบอสงูเหรอจัดเลยเด็กจัดไปมันเป็นธาตุดิน ไม่เข้า แต่บอสระดับ epic ที่เป็นตัวปกติจริงๆเราก็น่าจะเอาลงเกือบหมดทุกตัวปะ เอาท่านี้นะ โอ้ยดิก ไม่เอาไม่เอาอะไรก็ได้ไม่ใช่ท่าดิกอะ ไม่เข้าเลยวะ ในการโซเทลิซอง น่าจะเร็วกว่าปะเฮ้ยแต่ มันเป็นเสียงบทเพลงนรกนี่ต่อให้ไอ้นี่ก็ไม่น่ารอดปะ ไปเร็ว ดิกไปนะดิกไปนะอย่าได้ตื่นนะอย่าได้ตื่นขึ้นมานะ เนี่ยก็น่าจะครบสาม turn แล้วปะ งูนี่นี่มัน น่าโมโหว่ะทำไม มันโพลิซองก็ไม่โดนอีกฮิวอีกมันดิกทุกครั้งที่มาดิกเราก็แค่ฮิวไงที่ชนะแกมันไม่ยากหรอกไอ้น้องแกดิกฉันฮิวเดี๋ยวแกก็หมดถ้าดิกมันมีไม่เยอะ มันก็แค่ฮิว ตัดมุก เออที่พี่แชร์อ่ะที่พี่แชร์กี่อันแล้วเนี่ยตอนนี้สามอันเยอะเกินนี่พี่แชร์เนี่ยเปิดยาชุบก่อนขอชุบสี่ตัวเราเปิดด้วยอะไรก่อนดีแชงครูสก่อนไหม ไม่จริงๆต้องเปิดด้วยแอปโซ ไปแอปโซ เฮลิซอง ตายร้อยหก อืมเดี๋ยวก้าตัวนี้ช้าช้ากว่าอันนี้เหรอ จะได้อยู่ เพิ่ม attack วิธีไม่ยากครับชุบ พวกตีแรงๆที่มาตี เอาซิเอาซิตีเฮลิวไม่ได้เหรอ อ้าวตีเฮลิวว่าห้าสิบไม่ตาย เอาละ มันถึงคราวจบของแกละเฮลกา ใช่มันถึงคราวจบของแกแล้ว เมกาเฮลกาได้มาแล้วได้เบ็ดแล้วโอ้โหนี่แหละคือของที่เราต้องการทุกคน มัน drop แล้ว ของที่เราต้องการเบสไงล่ะอ่ะอันนี้ได้หินเมกามาครอบครองได้หินซีมูฟมาครอบครองแต่ว่านะตอนนี้นะโปเกมอนตายฮักเกือบหมดเลยครับของก่อนครับของก่อนสองสามอัลตราบอล เนี่ยเบ็ดระดับสองได้เบ็ดมาแล้วคราวนี้แหละทุกคนสบาย แต่เป็นเบ็ดระดับสองก็เถอะวันนี้เราตีบอสเมกาเฮลกาไปแล้วแล้วก็ตี บอสงูนั่นไปถือว่าสบายอยู่ทุกคนเฮ้ยแต่วันนี้ก็ได้โปเกมอนมาพอควรเลยนะถือว่า แจ่มแจ่ม ปุ๊บอะไรอ่ะ ไม่มี มีตัวอะไรไหมเนี่ยแถวเนี้ยเหมือนจะไม่ค่อยมีตัวอะไรเท่าไหร่เลยนะตอนเช้าเนี่ย ถึงจะรู้ว่ามันเกิดแต่มันก็ไม่เกิด อย่างน้อยเกิดร่างแรกมาก็ยังดีอ่ะอยากแบบ เอาไปนั่งวิทยาการแล้วเนี่ยจะได้ mission complete ให้ครบ gen ไง เนี่ยตอนเนี้ยในโปเกมอน gen เราเนี่ยดูดิ ขาดหนึ่งขาดหนึ่งเนี่ย starter เนี่ยรอบก่อนมันเกิดแถวบ่อลาวานี่ปะเฮ้ยอันนี้เลยบ่อลาวาเหรอ ลุยดิ มีตัวที่ต้องจับอยู่แล้วนี่บ่อลาวาตกปลาในลาวาตัวแรกมาแล้วนี่ไงใช้ตัวนี้เลย นี่ไปเลย เลเวลบอล อันนี้คือตัวแรกนะทุกคนยังมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องจับนั่นก็คือหอยทากไฟจริงๆเราสามารถหาบูเบอร์ร่างแรกจากที่นี่ได้ปะมีสิทธิ์อยู่ปะว่าอะไรอ่ะ บอสธาตุเหล็ก เอาซะหน่อยไป เบาเบาบ่อยเลย เฮ้ยมันก็ตีเราเบา อ่ามามาโอเค อย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องตีมันผลัดกันตีอย่างงี้ไม่ใช่แบบ ที่โกงเหมือนในตัวนั้นโอ้โหมันสตาร์ทเครื่องรัวเลย โอ้มันจินใหม่ตัวนี้ผมอยากรู้จังเลยมันมัน มันดียังไง เพราะมันเท่อะเอาจริงๆคือมันเท่นะ เออเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ไปเรียบร้อยเดท ตัดมูฟธาตุมังกรใครริวอยู่ไหนเอาไปซะฉันให้ แต่ไม่มีตัวอะไรโผล่อยู่ตกปลารอนะ บ่อไหนดีบ่อนี้ดีกว่าขึ้นมาสามอันอันเดียวแล้วตัวนี้ไม่เอาแมกมา มันมีสิทธิ์ตกได้ร่างวิหาการทุกคนเพราะนั้นเราไม่รู้จะตกเอาร่างแรกไปทำไมนะเฮ้ยนี่อ่ะ โอ้โหเป็นบูมเบอร์ ต้องขึ้นกี่อันเนี่ยมันถึงจะไม่ใช่พวกนี้รอจะรอรอต่อไปรอต่อไปไม่รู้ใช้เวลาตกนานขนาดไหนมันถึงจะได้เนี่ย Let's go let's go let's go ไปปอโบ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 โอ้ยชิบหายละ โลชุดไม่ได้กันไฟ เอื้อตายตายแน่ตายแน่เอื้อแตก เดี๋ยวทุกคนอย่าตัดไปตอนเอาของเรียบร้อยแล้วกันนะแตกพ่ายแล้ว น้ำก็เจงจะแตกพ่ายเพราะไฟสุดยอดดีไหมล่ะ กระเป๋าสีเขียวหายไปไหนไปนึง ห้ามห้ามห้ามหายของเนี่ย ครบปะ มันครบแล้วมั้ง โอ้แม่งเอ้ยเดินให้ตกลาวาพระเจ้า อุ้ยหยาบคายแล้วโทษครับ เฮ้ยสุดยอดไปเลยนะ อยู่ดีไม่ว่าดีตกอยู่ดีเดินตกลาวาเพื่อ เพื่ออะไรเพื่ออะไร ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับนี่ ตกต่อตกต่อนี่ตกลาวาก็ต้องตกต่อ โอเคผมตัดใจแล้วทุกคนจับร่างแรกไปเลยแล้วกันเป็นวิทยาการนะ วุ่นวายหน่อยก็ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าเราหาร่างสองยากอ่ะ ต้องมีเป็นระดับสามแหละถ้าจะเอาอย่างนั้นอ่ะ นี่มันแค่แบบระดับเป็นระดับสองไม่น่าเอาอยู่ มามาอยู่ด้วยกันก็ได้อย่างน้อยมันก็ไม่น่าจะเป็นการยากนะ ไม่รู้ใช้เวลเท่าไหร่ช่างมันอัลต้าบอล เรียนตกมาสักพักแล้วเนี่ย หนึ่ง สองสามติดสวยอืมไม่มีตัวอะไรเกิดนะตัวที่เราตามหาตัวที่สามเนี่ย เขาบอกว่าตัวสุดท้ายมักยากเสมอทุกคนเอาครับทุกคนจบในภาพเดิมกับ อี พี ก่อนเลย ครั้งก่อนจบที่ไหนครั้งนี้จบที่นั่นนะครับทุกคนก็ใน อี พี นี้เราไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากติดตามคนตัดต่อของเราด้วยนะครับทุกคนสามารถจ้างงานกันได้นะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย